So that is Koh Tao.
นี่คือ
That
เกาะเต่า over there.
Koh Tao.
Yes. เกาะพะงันดอนสัก
Koh Samui.
เกาะสมุยเหรอ สมุยหรือดอนสัก
That's all right. You can just tell us. I believe you.
I think Surattahni because Captain told me Surattahni.
Oh, they're still here.
Oh.
อันนี้เป็นหมู่เกาะอ่างทอง ตอนนี้เราอยู่บนผาจันจรัสนะคะ ความสูง 500 เมตร ขึ้นมาโคตรยาก แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนลงนี้จะลงยังไง อันนี้เป็นลูกทัวร์ที่พัดลงมา ไกลๆโน่นเกาะพะงัน แล้วก็มุมไกลนู้นเราไม่มั่นใจนะคะว่าเป็นสุราษฎร์ธานีหรือว่าเกาะสมุย บรรยากาศตอนที่ปีนขึ้นมา ดูสภาพ สวยมากนะคะ